ลูกนี้นะเนี่ยมันจะกิ้งลงเนี่ย มันจะกิ้งลงตัดเอามือคอยรับเนี่ย
ล้างผักสะระแหน่กันพี่น้อง
มันจะร่วงลงท่อแตก
ล้างสะระแหน่ไปให้
อย่าตัดลูกนี้นะ
ลูกหลานเขาไปขายร้านลาบก่อน
มือไอ้นั่นไว้
โอ้ยขาดแล้ว
อ๋อนี่ลูกนี้ลูกเดียว
ไปตอง
บอไม่ได้จับมันร่วงลงปั๊บมึงคอยรับ เอามือไอ้นั่นไว้อย่าให้ลงกระแทก
เอาทางนั้นก็
เอาเด้อ
นี่เก็บเอาไปมือละซ้ำนี่ละพี่น้อง พอได้เขาไปตืม กัน
เด้อจะกิ้งแล้วนะ แล้วแต่ไม่
พอได้ตืมกัน
ให้หนูเอา
ล้างบ่ดีปานใดดอก ให้เขาไปล้างเอาเองอีก
หันมาตรงนี้ จับข้างล่างจับข้างล่างหัน
เอาไปตื้มของตลาดพี่น้อง เขาซื้อมันมีแต่แนวน้อยๆ เขาก็ เก็บของ อยู่สวนเขาไปตื้มเอา เจ้าสิเฮ็ดให้หลานจั่งซี้ล่ะคู่มื้อ แค่นี้ละจ้า เรียบร้อยละจ้า